สวัสดีครับ พบกับผมอู่ช่างส้ม วันนี้ผมจะพามาชมเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้า แต่งวิบากแบบง่ายๆกันนะครับ คันนี้จะเป็นเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เอส นะครับ วัยรุ่นจะเรียกว่าเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้าหัวเถิกครับ รถคันนี้ปกติจะเป็นรถ แต่ง ยางเดิมนะครับ ไว้ขี่สนามนะครับ แต่ช่วงนี้ฝนตกเยอะครับ เลยเรามา จัดเป็นรถวิบากเที่ยวป่านะครับ เรามาดูกันนะครับว่ารถคันนี้ ได้แต่งอะไรเพิ่มเติมลงไปบ้างนะครับ แฮนด์ต่อ ทั้งสองข้างนะครับ ใส่ประกับทดรอบ เพิ่มสวิตช์ออฟรัน มือเบรก มือคลัตช์แต่งนะครับ แบบพับได้ครับ เวลาล้มจะได้ไม่หักครับ ในส่วนของช่วงหน้ายังเป็นแผงคอชั้นเดียวเหมือนเดิมนะครับ เปลี่ยนสายโช้คหน้า Tiger ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ในส่วนของข้างหลัง โช้คหลัง แก๊ส วาย เอส เอส นะครับ เปลี่ยนสวิงอาร์มโซนิกพร้อมชุดเบรก นี่ครับ อาร์มโซนิกครับ ใส่ตัวประคองโซ่หนึ่งตัว ในส่วนของล้อเป็นขอบ สิบหก ครับ ยาง เก้าสิบทับร้อยครับ ล้อหน้า สิบเจ็ด ครับ ยาง หกสิบทับร้อย ดุมทำสีใหม่ใส่ขอบ สีทองทั้งหน้าหลังนะครับ อันนี้ยังเป็นกองของ รถ มีถังน้ำมัน ด้านหน้านะครับ ใช้สำหรับรถเวลาแข่งยางเดิมครับ ท่อกองแต่งของช่างแบตนะครับ คาบูเคเหลี่ยม เครื่องยนต์ ห้าสิบเก้า ชักห้าครับ แปลงใส่คลัตช์มือ พักเท้าแต่งครับ แบบวิบากครับ ท่อเป็นของแดงสายสี่ครับ นี่ครับเรามาดูกรองอากาศครับ กล่องไฟเป็นของโซนิคครับ ในส่วนของสติกเกอร์ทำใหม่ครับ ทั้งคันครับ ทำลาย เคปล่าครับ รถคันนี้เป็น รถของอู่ ผมเองครับ ทำมาให้ลูกชายขี่ครับ ใครสนใจทำ วิบากอยู่แถวจันทบุรีทัก สอบถามได้ครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่รับชมคลิปนี้ครับ ก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ by อู่ช่างส้มครับ เดี๋ยวจะหารูปรถสวยๆมาลง ให้ชมกันอีกนะครับ สนใจทำรถก็ติดต่อได้ที่ Facebook อู่ช่างส้มครับ ช่อง YouTube ก็ by อู่ช่างส้มครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปครับ ขอบคุณครับ